คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วัน สู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้ก็เป็นวันแรกของซีรีส์นี้นะครับ ขอแนะนำให้กดกระดิ่งกดติดตามรับฟังอย่างต่อเนื่อง ไปจนครบ สี่สิบ วัน เพียงวันละ สิบ นาที แล้วคุณจะประหลาดใจว่า คุณจะรู้สึกหายจากความหดหู่ห่อเหี่ยว ท้อแท้สิ้นหวังไปอย่างไม่รู้ตัวเลยนะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่คึกคักกระตือรือร้น มีชีวิตชีวา เต็มเปี่ยมด้วยพลังในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือปัญหาทุกอย่างได้อย่างอัศจรรย์ครับ พระคัมภีร์สำหรับใคร่ครวญเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ก็คือ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ข้อ ห้าถึงหก ที่กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์เสมอ เป็นความมั่นใจของข้าพระองค์มาตั้งแต่เยาว์วัย พี่น้องที่รักครับ ไบเบิลข้อนี้ผู้เขียนหนังสือสดุดีกล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นความหวังของเขา เป็นความมั่นใจของเขามาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กๆ แม้กำลังจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดๆ แม้กำลังได้รับบางสิ่งที่ดูเหมือนไม่เห็นมีอะไรดีเลยก็ตาม แม้พระเจ้าจะยังไม่ตอบคำอธิษฐานก็ตาม เขาก็ยังมีความคาดหวังสูงว่า พระเจ้าจะทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในอนาคตแน่ๆ เพราะความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้า ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ตามองเห็นในปัจจุบันนะครับ พี่น้องครับคุณทราบไหมครับว่าโลกเรามีคนสองประเภท คือคนที่มักคาดหวังว่าจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในอนาคต และอีกประเภทหนึ่งคือคนที่มักคาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคต พี่น้องครับผมมีเรื่องเล่าของครอบครัวคริสเตียนครอบครัวหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าเคยอ่านเจอที่ไหน มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขามีลูกสองคน ลูกคนโตไม่สนใจพระเจ้า ไม่เคยเชื่อศรัทธาในพระเจ้า แต่ลูกคนเล็กจะอธิษฐานกับพ่อแม่เสมอ และก็ชอบฟังพ่อแม่อ่านพระคัมภีร์ให้ฟังทุกคืนก่อนนอน อยู่มาวันหนึ่งนะครับ พ่อแม่ของเด็กก็อยากจะลองใจลูกสองคนนี้ ก็เลยซื้อของขวัญมาให้ลูกทั้งสองคน ลูกคนโตได้จักรยานสวยงามมาก แต่ลูกคนเล็กได้กล่องของขวัญกล่องใหญ่ พอเปิดกล่องออกมา ก็กลายเป็นขี้ม้าเหม็นหึ่งเลยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเด็กสองคนตอบสนองต่อสถานการณ์แตกต่างกันอย่างไร ลูกคนโตคนที่ได้จักรยานสวยงามบ่นต่อว่าพ่อแม่ทำนองว่าทำไมให้จักรยานกับเขา เดี๋ยวเขาก็ขี่ไปชนอะไรเข้า จนต้องเข้าโรงพยาบาล อาจจะถึงขั้นขาหักพิการไปตลอดชีวิต แทนที่จะดีใจได้จักรยานเขากลับคิดไปว่าจะขี่ไปเจออุบัติเหตุแล้วก็ต้องกลายเป็นคนพิการนะครับ แต่ลูกคนเล็กที่ได้ขี้ม้าเหม็นหึ่ง เขามีปฏิกิริยายังไงรู้ไหมครับ ลูกคนเล็กเป็นคนที่รักและศรัทธาในพระเจ้า ตามพ่อแม่ไปโบสถ์สม่ำเสมอ ก่อนนอนก็ฟังพ่อแม่อ่านพระคัมภีร์ทุกคืน ชอบอธิษฐานกับพ่อแม่บ่อยๆ เขาไม่เคยออกห่างพระเจ้าแบบพี่คนโตนะครับ พอเขาเห็นขี้ม้าในกล่องของขวัญแล้ว ปรากฏว่าเขาก็ทำหน้างงๆอยู่ชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นก็กระโดดโลดเต้นไปมา แล้วก็โผไปกอดพ่อแม่อย่างดีอกดีใจ แล้วเขาก็พูดว่า ถ้ามีขี้ม้าในกล่องของขวัญ นั่นก็แปลว่าพ่อแม่ซื้อลูกม้ามาให้เขาขี่ใช่ไหม แล้วก็ตื่นเต้นที่กำลังจะได้ฝึกขี่ลูกม้า พี่น้องที่รักคุณเห็นความแตกต่างของคนที่ห่างพระเจ้าและคนที่ใกล้ชิดพระเจ้าไหมครับ พี่คนโตห่างพระเจ้ามาก ไม่เคยสนใจตามพ่อแม่ไปโบสถ์ไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ ไม่เคยเฝ้าเดี่ยว ไม่เคยอธิษฐานกับพระเจ้า แต่ลูกคนเล็กทำตามพ่อแม่คริสเตียนของเขาทุกอย่าง เขาชอบให้พ่อแม่อ่านพระคัมภีร์ให้ฟัง และก็อธิษฐานด้วยกันก่อนนอนทุกคืน อะไรทำให้เด็กสองคนตอบสนองต่อสถานการณ์แตกต่างกัน พวกเขาคิดถึงอนาคตที่แตกต่างกันนะครับ คนหนึ่งคิดถึงอนาคตว่าเขาจะขี่จักรยานไปเจออุบัติเหตุจนขาหักพิการ แต่อีกคนหนึ่งคิดถึงอนาคตว่าเขากำลังจะได้ขี่ลูกม้าอย่างสนุกสนาน แม้เขาเห็นขี้ม้ากองโตนะครับ สิ่งที่ทำให้เด็กสองคนตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างกัน มันก็คือความหวังไงล่ะครับ และต้องเป็นความหวังใจในพระเจ้าเท่านั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ความหวังจากสิ่งอื่นๆ คนที่จิตใต้สำนึกของเขาเต็มเปี่ยมด้วยความหวังในพระเจ้า เขาก็จะคิดถึงแต่สิ่งดีๆ จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในอนาคต แม้กำลังดูเหมือนจะเจอกับเรื่องร้ายๆก็ตาม เขามั่นใจว่าพระเจ้าจะให้สิ่งดีๆแก่เขาเสมอ แต่คนที่ห่างพระเจ้าจิตใต้สำนึกของเขาก็มักจะเอาแต่ คิดถึงในเรื่องร้ายๆว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในอนาคต ความหวังของเขามันไปอยู่ที่อื่นนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่พระเจ้า เขาเคยชินกับการให้เงินทอง ให้แฟนหรือคู่ครอง หรือสิ่งอื่นๆเป็นพระเจ้า ดังนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้สูญหายไป เขาก็จะตกใจกลัวและสิ้นสูญสิ้นความหวังในชีวิตไปทันที กลายเป็นเจ็บปวดขมขื่นหดหู่ซึมเศร้าอยากตายทันที ก็เพราะเขาไม่ได้เอาความหวังมาอยู่ที่พระเจ้าไงล่ะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้ลองหยุดชั่วขณะแล้วก็ทบทวนชีวิตที่ผ่านมาของคุณดูนะครับ อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูว่าคุณเป็นคนประเภทไหน คุณคาดหวังว่าจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆ หรือคุณคาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้าย ถ้าคุณมักจะคาดหวังว่า จะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในอนาคต นั่นแปลว่าคุณยังขาดความหวังในพระเจ้า คุณไม่ได้เอาความหวังของคุณมาอยู่ที่พระคุณความรักของพระเจ้า คุณมักจะย้ำพูดกับตัวเองหรือเปล่าว่าสิ่งเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับฉัน ฉันไม่มีวันหายป่วย ฉันไม่มีวันหลุดจากหนี้ก้อนโตนี้ เศรษฐกิจแย่แบบนี้ ฉันไม่มีทางหาเงินมาจ่ายหนี้ได้ คุณมักเผลอพูดกับตัวเองแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเคย นั่นแปลว่าคุณกำลังคาดหวังให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับคุณ คุณไม่เชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคต และด้วยการคาดหวังแบบนี้อย่างไม่รู้ตัว มันก็ทำให้คุณกลายเป็นโรคซึมเศร้า อยากตายอยู่ตลอดเวลานะครับ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะคุณยังไม่ได้เอาความหวังมาอยู่ที่พระเจ้าไงล่ะครับ คุณยังไม่ได้เชื่อวางใจพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจนั่นเอง ถ้าคุณมีความคาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคตเสมอ แม้อาจกำลังได้รับขี้ม้าที่เหม็นหึ่ง แต่คุณก็คาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เดี๋ยวคุณก็กำลังจะได้ขี่ม้าแล้ว ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ผมขอแสดงความยินดี แสดงว่าจิตวิญญาณของคุณเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง และเป็นความหวังที่อยู่ที่พระเจ้านะครับ พี่น้องครับ ถ้าคุณกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ดูเหมือนเลวร้าย หรือแม้แต่กำลังเจอไปแล้วก็ตาม ผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผมขอหนุนใจว่า อย่าจมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจไปนานนะครับ แม้คุณอาจจะสูญเสียทุกสิ่งไปแล้วก็ตาม ขอให้คุณรีบหยุดตัวเอง หยุดคาดหวังว่าจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในอนาคต หยุดที่จะคาดหวังว่า อนาคตของคุณจบสิ้นแล้ว แต่หันมาคาดหวังสิ่งดีๆจากพระเจ้า ด้วยความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะดลบันดาลให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแทน ในเร็วๆนี้นะครับ อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดทำนองว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย จะร่วมกันมาทำให้เกิดผลดีแก่ทุกคนที่รักพระเจ้า ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนรักพระเจ้าจริงๆ คุณมักใช้เวลาติดสนิทกับพระเจ้าทั้งวัน คุณก็จะได้รับผลดีเสมอ ท่ามกลางสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะครับ คุณสามารถที่จะมีความหวังว่าจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นได้ในอนาคต เมื่อคุณติดสนิทกับพระเจ้านะครับ อย่ายอมให้มารซาตานมาแอบขโมยความหวังของคุณไป ขอหนุนใจให้คุณยืนหยัดภาวนาพระคำพระเจ้าที่ได้เฝ้าเดี่ยววันนี้ และพูดตอกย้ำกับตัวเองให้บ่อยที่สุดตลอด เวลาทั้งวันเพื่อให้คุณมีความหวังใจในพระเจ้า ให้ความหวังของคุณนั้น ดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก โดยพูดทำนองว่า พระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานของฉัน ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งดียอดเยี่ยมกำลังจะหลั่งไหลมาสู่ฉันในเร็วๆนี้ เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาทุกอย่างของฉัน พระองค์รักและห่วงใยฉันเสมอ ฉันจึงมีความหวังอยู่เสมอในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า เมื่อคุณพูดตอบย้ำกับตัวเองซ้ำๆแบบนี้บ่อยๆ คุณจะประหลาดใจว่า คุณก็จะเริ่มคาดหวังเรื่องร้ายๆให้เกิดขึ้นในอนาคตน้อยลงไปนะครับ แล้วคุณจะเริ่มคาดหวังว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน มันจะทำให้คุณมีพลังใจเข้มแข็งในการฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างมั่นใจ และคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังใจในพระเจ้าเสมอ จนคุณสามารถที่จะไปหนุนใจให้กำลังใจคนอื่นได้ กลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างมากมาย อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ